ออเดอร์มื้อนี้ค่ะเจ็ดกิโลไส้กรอกกำลังคลุกอยู่ ลูกค้าที่สั่งเข้ามากอะรอรับได้เลยนะคะ วันนี้เจ็ดกิโลกำลังคลุกเคล้าคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะ ได้ไปยัดค่ะ ยัดใส่ไส้ ไส้ก็เตรียมมาเรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนยัดไส้นะคะ มื้อนี้มีแบบวุ้นเส้นนำเด้อค่ะ ใส่วุ้นเส้นไส้กรอกวุ้นเส้นสำหรับไปย่างขาย นะคะ เราขายทั้งปีกทั้งทรง ไส้กรอกวุ้นเส้นขายทั้งปีกทั้งทรงเด้อค่ะพี่น้องใครสนใจก็ทักเข้ามาเด้อค่ะ อันนี้แม่นสิเฮ็ดแหนมเด้อค่ะนี่ เตรียมใส่เครื่องไว้แล้วเหลือแต่สิคลุก อันนี้แหนมตุ้มจิ๋ว แหนมตุ้มจิ๋วค่ะเนี่ย เตรียมไว้แล้วยังจะสิคลุกค่ะ มีหนังหมูมี เนื้อหมู
อ้าวเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
นี่ค่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนะคะ
หยุดอันนี้หรือยัง
นี่ค่ะ แหนมตุ้มจิ๋วกำลังคั่นค่ะ กำลังคลุกเคล้าแหนมตุ้มจิ๋วนะคะ เนื้อล้วนๆเห็นไหมแดงๆเลย เนื้อ เนื้อหมูใหม่ๆ สดๆ แล้วก็หนังหมู
ต้มสุกด้วย
ต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็มาหั่น นะคะ อ้าวลูกค้ารอรับได้เลยนะคะสำหรับออเดอร์วันนี้ ไส้กรอก อีสานมื้อนี้แล้วอะค่ะ นี่ค่ะ แพ็คแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะพร้อมที่สิส่งลูกค้าแล้วสำหรับมื้อนี้ นี่ค่ะ มันสิมีไส้กรอกไอ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะเนี่ย เนี่ย วุ้นเส้น
หมูวุ้นเส้นค่ะ
หมูวุ้นเส้น อืม เนี่ย แพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้มีสิบสองข้อ
ถูกมากค่ะ ถูกมากค่ะเดียว
อ่า อร่อยมากสูตรเดียวกัน ค่ะ นี่ค่ะ ใครที่อยากจะได้ไป ย่างขายก็ สั่งมาได้เลยค่ะ สิบสองข้อ ร้อยห้าสิบ นะคะ แพ็คใหญ่เบ้อเร่อเลย
ห้ากิ ห้ากิโลขึ้นไปก็ถูกลงกว่านี้ละสิ
อืม นี่ค่ะ ไส้กรอกที่จะส่งลูกค้าพรุ่งเอ้ยวันนี้แล้ว นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับออเดอร์ คนไหนที่ยังไม่ได้สั่ง ก็ อยากจะกินของตายายอ้วนชวนกินแซ่บๆก็ สั่งเข้ามานะคะ